สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดหัวใจใน Twitter กันนะคะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเปิดแท็บขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า KM Social นะคะ ค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เคยเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยนะคะ และใครที่ยังไม่เคยสมัครเป็นสมาชิก ก็สามารถคลิกตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไปสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ค่ะขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็จะกรอกตามนี้เลยชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถใส่ข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกสมัครตรงนี้ได้เลยค่ะ เนื่องจากเรานะคะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปแล้วกดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ของเรานะคะ ค่ะ เราก็จะมาเลือกที่หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกลงมาที่ หมวดหมู่ Twitter นะคะ ค่ะ ถูกใจแล้วก็รีทวิตนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นบริการ เราก็สามารถเลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเราจะกลับไปที่ Twitter ของเรานะคะ แล้วก็ไปที่โพสต์ของเราค่ะ แล้วก็จะคลิกลิงก์ข้างบน Copy มาเลยค่ะ นำมาวางตรงแถบข้างล่างตรงนี้นะคะ จำนวนค่ะ ใส่จำนวนที่เราต้องการเลยนะคะ วันนี้ก็จะใส่ 100 ค่ะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ เรากดส่งตรงนี้ได้เลย ขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราได้สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ มาที่เติมเงินค่ะ ค่ะช่องทางการเติมเงินก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นการสแกน QR code ได้ทุกธนาคารเลย เติมเงิน 1 บาทสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ โบนัส 5% เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปค่ะ เราสามารถใส่ยอดจำนวนยอดเงินตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดจ่ายตรงนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะสามารถสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ สามารถอ่านคำแนะนำตรงนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปนะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะแสดงสถานะของเรานะคะ ออเดอร์ที่เราสั่งซื้อเมื่อกี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานและมีปัญหาเล็กน้อย อาจจะเป็นเรื่องออเดอร์ของเราที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราสามารถใส่หัวข้อเรื่องข้อความและกดส่งตั๋วตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะต่อมาค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราสามารถก๊อปลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้เข้าคลิกเข้ามาใช้บริการ เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% ด้วยนะคะเราจะกลับไปดูยอดไลค์ของเรากันค่ะ ว่าตอนนี้ขึ้นหรือยังนะคะ ค่ะ ก็จะกดรีก่อนเนาะ1ครั้ง ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากเกินก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นการแถมของทางเว็บนั่นเองค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social นั่นเองค่ะ เป็นเว็บที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ